ผลงานมงคลศยามเป็นผลงานที่ผสมผสานศิลปะโบราณกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในยุคปัจจุบันต้องยอมรับเลยนะคะว่ามูเตลู economy หรือว่าธุรกิจสายมูมาแรงมาก อย่าง Not Like Jewelry Studio ตอนที่เรามาทำแบรนด์แรกๆเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงเทรนด์อะไรเลยค่ะว่าธุรกิจสายมูที่เราทำเนี่ยว่าจะไม่ได้มูจ๋าแบบเต็มรูปแบบ แต่ผลงานที่เราทำออกมาเนี่ยเราต้องการทำมาเป็นงานพุทธศิลป์งานพระที่มุ่งหวังให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนกับงานธุรกิจสายมูทั่วไปอะค่ะ ตัวกิ๊กเองรู้สึกว่าความเชื่อมั่นอยู่คู่กับคนไทยมาตลอดอยู่แล้ว อย่างงานพระที่กิ๊กทำกิ๊กก็เชื่อว่ามันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีกิ๊กก็เชื่อว่าเขายังมีอยู่ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่างานพุทธศิลป์ยังคงมีความต้องการอยู่เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารูปแบบของผลงานอะเราจะทำให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยได้ยังไงต่างหากล่ะค่ะอย่างผลงานของเราชิ้นนี้คือผลงานมงคลศยามเป็นผลงานที่ผสมผสานศิลปะโบราณกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเราได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปะเครื่องลายครามที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เรานำศิลปะนี้มาผสมผสานกับผลงานของเรา โดยนำเสนอลวดลายสีสันเครื่องของลายครามมาประดับอยู่บนเหรียญพระ อย่างพื้นหลังเราทำเป็นลวดลายสับปะรดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องลายครามค่ะ และเราได้นำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับงานฝีมือ คือเราใช้เทคโนโลยี ซี เอ็น ซี เข้ามาเป็นส่วนช่วยในการแกะบล็อก เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรด้วยระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ในการผลิตผลงานชิ้นนี้เราพิถีพิถันทุกขั้นตอน โดยเฉพาะเทคนิคการลงยาสี เราจะใช้ส่วนประกอบที่มาจากแร่ธรรมชาตินำมาบดละเอียด แทนการใช้สีที่มาจากสารเคมี ซึ่งต่างจากงานทั่วไปที่มักใช้สีสำเร็จรูป วิธีการลงยาสีที่เราใช้นั้น เรียกว่าวิธีการลงยาสีร้อน หลังจากการลงยาสีเสร็จแล้ว เราจะต้องนำงานไปเผาไฟ เพื่อให้สีละลายและเกาะติดบนเนื้อเหรียญ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์ เพราะหากเผาไฟนานเกินไปสีอาจจะไหม้ หรือหากเผาไฟไม่นานพอ สีก็อาจจะไม่เกาะติด ผลงานมงคลศยามนี้เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางจิตใจ ที่หลอมรวมความงดงามของศิลปะ วัฒนธรรม และความศรัทธาเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยความตั้งใจที่เราต้องการนำเสนอความเชื่อ ความศรัทธาผ่านงานพุทธศิลป์อันประณีต ผสมผสานเอกลักษณ์ของศิลปะบนเครื่องลายคราม สู่เหรียญพระที่เปี่ยมไปด้วยความมงคลนั่นเองค่ะ